สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็มา <laughs> วัน <laughs> วันนี้นะคะก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ วันนี้มีแขกรับเชิญชื่ออะไรคะ
ชื่อเก่ง
เออชื่อเก่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลย วันนี้เราจะมาสร้างอะไรกันเก่ง
สร้างไรเดอร์
เจอได้อีกแล้ว มันสร้างยาก อ้าวสวัสดี <coughs> ขออภัยนะคะที่ไอใส่ เนื่องจากเมื่อกี้น้ำลายติดคอ เจิบ เจิบ
มืดแล้ว
ยังสว่างอยู่
ดวงพระอาทิตย์เป็นควาย
ฮะ
<laughs>
พระอาทิตย์มันเป็นพระอาทิตย์ มันไม่ใช่ควาย เก่ง วิดอกไม้นี่สวยจังเลย พอเราดูไกลๆมันดูเหมือน
เห็ดมันเหมือนกระต่าย
มันไม่เหมือนกระต่ายเลยเก่ง เก่งดูด้วยอะไร ดูด้วยจมูกเหรอว่ามันเป็นกระต่าย มันก็ดอกไม้ไง โอเค วันนี้เราจะมาสร้างอะไรกันดี เออ
สวนสนุก
ไม่เอา
สร้างบ้าน
ไม่เอาบ้านมันไม่
สร้างสัตว์เลี้ยงสร้างสวนสัตว์
ไม่เอา
สร้างรถรางรถไฟ
เอ่อ เอ่อ สร้างรางรถไฟก็ได้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคนะคะ แล้วเนื่องจากว่าเราสร้างเสร็จแล้ว อีอีแอบไปสร้างมา โอเค นั่งกันเลย เฮ้ย เฮ้ย รอก่อน โดดตามเลย โดด เอ้ย มา มาดักทางไว้ ดักไว้ มา อ่า เออ อ้าว โอ้ย
ดู
เป็นแต่เอ้ย โอ้ย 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 รถไฟชัก <laughs> โอเค โอ้ย ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหว เอาใหม่ เอาใหม่แล้วกัน ไปสิคะ โอ้ย มากลับมา โอ้ย เอา แล้วเป็นอย่างละสู ก็เป็นตะโพดเที่ย ขอจะ ขออนุญาตพูดภาษาอีสานน้อยนิดนึงนะคะ โอ้ย เราว่าเราไปสร้างอื่นดีกว่านะคะทุกคน โอเคนะคะ วันนี้จะมาบูชา บูชา บูชากันนะคะ ฮูวะฮูวะ ฮูวะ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  อันนี้ก็มาแนวบ้าๆนะคะ ฮูวะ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  ฮู เอาหมูมาถวาย เอาวัวเอาหมูมาถวายค่ะ เดี๋ยว โอ้ย ขนมหวาน อยากกินขนมหวาน น่ากินจงกินได้ไหมเนี่ย กินเลย ยำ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 อุ้ยอร่อยอุ้ยอร่อยยำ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 โอเค สักครู่มาไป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 จึ๊บจึ๊บ หัวหัว เก่งหัวเราะทำไม หัวหัว หัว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  โอเคสักครู่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับการ เล่น Minecraft แบบบ้าๆ กับเราสองคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบมากๆก็กด subscribe ก็ได้นะคะถ้าเกิดอยากพวกเราทำอีกก็ คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเก็บบ๊ายบายหน่อย
บาย